วันนี้ก็มีกล้วยแขกนะ เราทำกล้วยแขกทานเองก็ได้ ง่ายๆเลยแล้วเราก็ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องทำให้มันหวานมาก นะคะ เริ่มต้นเราต้องมีกล้วยน้ำว้าก่อน ก็เลือกอันที่เขียวอมเหลือง อย่าเอาเหลืองมากนัก เดี๋ยวมันจะหวานเกินไป นะคะ แล้วก็ขูด มะพร้าวให้เป็นฝอยๆ กบใช้มะพร้าวทึนทึกนะ ขูดขูดขูดไว้สักประมาณถ้วยหนึ่งถ้วยครึ่ง นะ เสร็จแล้วก็ใช้แป้งโกกิธรรมดาเลย แป้งทอดกรอบธรรมดา แล้วก็ใส่เกลือน้ำตาลนะคะ ใช้น้ำตาลสักประมาณ สองสาม ช้อนก็พอ นะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปกบใช้ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเนี่ย พอดีเลย นะคะ แล้วเราก็ใส่ ตัว มะพร้าวขูดนะคะ งาขาวงาดำ งาขาวใส่เยอะนิดนึง งาดำใส่น้อยนิดนึง มันเป็นเรื่องของสีนะ ถ้าใส่งาดำเยอะมันจะดูไม่สวย ใส่งาขาวเยอะจะสวยกว่า นะคะ ให้พอเป็นจุดบางๆพอละ คนเข้าด้วยกันตั้งกระทะน้ำมันใหม่นะ แล้วก็ตักลงไปทอด นะคะ ทอดจนเหลืองสวยนะ ก็สะเด็ดน้ำมันขึ้น อย่างนี้ กล้วยกบจะหั่นชิ้นประมาณหนึ่งเซนนะ เกือบเกือบเซน ประมาณแปดมิล น่าทานไหม น่าทาน โอเค เอาแล้วเรากบก็มาจับเสียบไม้ กบว่าแบบนี้เป็นไอเดีย ขายได้นะ ใช่ไหม ไม้เดินทานง่ายดี นะคะ นี่ขั้นตอนการชิมนะ อืม กล้วยของเราอะ มันจะมีความหวานอยู่ข้างในอยู่แล้ว มันแป้งกรอบๆ แป้งของเราอะ มันมีกะทิ งา อร่อยมากๆเลยนะ ลองทำดู ทำง่ายๆเลยที่บ้าน